เดี๋ยวให้เด็กๆนำเสนอผลงานตัวเองนะคะ น้องเจนจิเชิญครับ วันนี้เราเขียนคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรคะ
ครอบครัว
เกี่ยวกับครอบครัวมีคุณพ่อ
คุณแม่
คุณแม่
คุณยาย คุณตา
คุณยาย คุณตา แล้วก็ใครคะ
พี่
พี่กับน้องอ่ะน้องกราฟทำอะไรบ้างคะใบงานของเราคำศัพท์ของเรามีใครบ้างคะ
พ่อ
มีพ่อมีใครคะ
มีแม่
มีแม่มีใครอีกคะ มีพี่
มีพี่
มีน้อง
มีน้อง
มีคุณตา มีคุณยาย
มีคุณตา มีคุณยาย
น้องทีมครับใบงานหนูทำอะไรบ้างคะ มีใครบ้าง ทั้งหมดแถวตรงแถวแถวแถว
ตรงตรงตรง
ปิดปากรูดซิปเปิดหูฟังน้องทีมค่ะ มีใครบ้างคะ มีคุณพ่อ
พ่อ
มีใครอีกคะ
แม่
คุณแม่แล้วมีใครอีกคะ คุณปู่
คุณ
คุณย่า
ย่า
มีพี่
พี่
กับน้องอ่ะพัตเตอร์คะมีใครบ้างคะคำศัพท์ของหนูในใบงาน มีใครคะ มีแม่มีใครอีกคะ มีคุณพ่อ
พ่อ
มีพี่ มีน้อง มีคุณปู่ มีคุณย่าพิชาค่ะ มีใครบ้างคะ
มีป๊าป๊า
มีป๊าป๊ามีใครคะ
มีแม่
มีแม่แล้วมีใครอีกคะ
มีพี่
มีพี่แล้วมีใครอีกคะ
มีปู่
มีปู่แล้วมีใครอีกคะ
มีย่า
มีย่าด้วยแล้วมีใครอีกคะ
มีน้อง
มีน้องเก่งมากค่ะ เคสค่ะ มีใครบ้างคะคำศัพท์ในวันนี้
มีแม่
มีแม่มีใครอีกคะ
มีพ่อ
เก่งจังเลยค่ะ แล้วใครอีกคะ
มีน้อง
มีน้องแล้วมีใครอีกคะ
มีน้องแพรมียาย
มียายแล้วมีใครอีกคะ คุณตา
ตา
เก่งมากค่ะ เสียงดังฟังชัดเลยค่ะเอามีใครบ้างคะคำศัพท์วันนี้
มีคุณแม่
มีคุณแม่มีใครคะ
มีคุณพ่อ
มีคุณพ่อแล้วมีใครอีกคะ มีพี่แล้วมีใครอีกคะ
เอาเสื้อของโคอี้มาแม่เขาบอกเขามีแล้ว
มีน้องอ่ะโซอี้ลูก
เสื้อเมื่อคืน
ไปเอา
รู้วันศุกร์เขาใส่มาปะ
ใส่มา
วันจันทร์อ่ะวันจันทร์อ่ะ
น่า
เขาใส่สีเหลืองมาไหม
ค่ะ
เออแม่เขาบอกเขามีแล้วก็เอาแค่นั้นแหละ
อ่ะคำศัพท์ของหนูมีใครบ้างคะ
มีแม่
มีแม่มีใครอีกคะ
มีคุณปู่
มีคุณปู่มีใครอีกคะ
มีป๊าป๊า
มีป๊าป๊ามีใครอีกคะ
หนูมีแล้วใช่ไหม
มีพี่ผู้
มีใครคะ
มีพี่ผู้
มีผู้ด้วย
และมีปอเต้
มีปอเช่ด้วยค่ะ น้องทามคะ คำศัพท์ในวันนี้มีใครบ้างคะ
มีคุณย่า
มีคุณย่า มีใครบ้างคะ
มีคุณพี่
มีพี่ มีใครอีกคะ
มีคุณแม่
มีคุณแม่แล้วมีใครอีกคะ
คุณพ่อ
มีคุณพ่อเก่งมากค่ะ โจอี้คำศัพท์วันนี้มีใครบ้างคะ
พ่อ
มีคุณพ่อ มีใครอีกคะ
แม่
คุณแม่แล้วใครอีกคะ
ตาคุณยาย
คุณตาคุณยายแล้วมีใครอีกคะ
พี่
มีพี่มีน้องเก่งมากเลยค่ะ โจอี้เก่งมากเลยลูก น้องเคนค่ะ มีใครบ้างคะคำศัพท์
มีแม่
มีแม่มีใครอีกคะ
มีปู่
มีปู่มีใครอีกคะ
มีย่า
มีย่าแล้วมีใครอีกคะ
แล้วก็มีเบบี
เบบีคือน้องใช่ไหมคะ
คือน้อง
แล้วมีใครอีกคะ
มีพี่แพรว
มีพี่ด้วยเหรอคะ เก่งจังเลยค่ะ คำศัพท์วันนี้มีใครบ้างคะ
แม่กับคุณพ่อ
มีคุณแม่ มีคุณแม่ คุณพ่อ มีใครอีกคะ
พ่อกับคุณตากับคุณยาย
คุณตากับคุณยายแล้วใครอีกคะ
กับคุณแม่
คุณแม่ แล้วก็มีพี่กับน้องใช่ไหมคะ
ใช่พี่กับน้องแล้วก็มีพี่สาว
เก่งมากค่ะ เก่งค่ะ น้องเคครับ มีใครบ้างคะคำศัพท์วันนี้
พ่อ
มีคุณพ่อ มีใครอีกคะ
คุณแม่
มีคุณแม่แล้วใครอีกคะ
คุณยาย
มีคุณยายแล้วมีใครอีกคะ
คุณปู่
มีคุณปู่แล้วมีใครอีกคะ
พี่
มีพี่แล้วมีใครอีกคะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้กับตัวเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ เด็กๆคะ เข้าแถวเรียงหนึ่งมาส่งงานครูมิ้นค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เรียงหนึ่งนะคะ เรียงหนึ่ง เข้าแถวเรียงหนึ่งค่ะ เด็กๆคะฟังนะคะ ส่งงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้เด็กๆนั่งเป็นตัวยูนะคะ พิชาเชิญค่ะนั่งลง พัตเตอร์เชิญค่ะนั่งลง พี่ลินเชิญค่ะนั่งลง น้องทามเชิญค่ะนั่งลง เด็กๆคะไปนั่งลงค่ะ โจอี้เชิญค่ะนั่งลง เดี๋ยวเรา เราไปรับประทานอาหารกันนะคะ น้องเอสเชิญค่ะนั่งลง น้องความฝันเชิญค่ะนั่งลง น้องแฟรงค์เชิญค่ะนั่งลง น้องกราฟเชิญค่ะนั่งลง น้องพีทเชิญค่ะนั่งลง น้องเพนเชิญค่ะนั่งลง น้องคิมเชิญค่ะนั่งลง น้องเทนติเชิญค่ะนั่งลง ตามองเท้า เท้าชิดกัน ไม่คุยกันทั้งหมด ยืดตัวตรง ยืดตัวตรงทำไงคะ นั่งยืดตัวตรงค่ะ นั่งลงค่ะ ให้ยืดตัวตรงค่ะ แล้วไม่คุย เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารกันนะคะ
วันนี้หนูไม่อยากไป